ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ วันนี้เราก็เป็นวันแรกนะคะของงานกฐินนะคะ วัดบ้านสันติสุขนะคะ ก็วันนี้ก็มีพี่น้องยูทูบเบอร์เราหลายท่านเดินทางกลับมานะคะยาเอ็มนะคะ คุณตุ๊กกี้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็มีทางซีโกนะคะ ก็เดินทางมาด้วยนะคะนะไปเดี๋ยวเราไปกัน ตอนนี้นะคะ ลุงก็ถอยรถออกมาแล้วนะคะ เอฟ ซี นะก็จ่าเอ็มก็พร้อมแล้วค่ะ
อุดมพรขออนุโมท้นาสาธุนะครับ
โอ ยวันนี้ลุงช่างแต่งตัวหล่อมากเลยนะคะ เอฟ ซี
อ้อนะครับ
แต่งตัวหล่อแล้วนะคะพี่น้อง
อ่า หกเก้าหรือเปล่าเนี่ยโพเก้านะครับอ่านผิดขออภัยนะครับนะคุณสมานตะสาริกาสวัสดีครับคุณขวัญโอนไปแล้วจ้านะครับสาธุสาธุนะครับคุณแฮปปี้คุณธัญรัตน์นะครับคุณเรนนี่แอนด์ไมแคลสนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมต้นนะคะ
นะหมายเลขบัญชีค่ะหมายเลขบัญชีนะครับสี่หนึ่งเก้า
ต้นกฐินเนาะนะคะ
สามศูนย์เก้า ห้าแปดเจ็ดสี่ เจ็ดแปดห้าสี่
อะไรอะไร
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ครับคุณ
อะไรโอ้ย
โอ้ยนอกเสียเลย นะครับหมายเลขบัญชีนะครับ สี่หนึ่งเก้าสามศูนย์เก้าไปเลยนะครับดำรงก็ทำงานมาเหนื่อยนะขอบคุณนะครับ
มันร้อนตรงนี้ไฟดับเนี่ย
นะ
ต้นมันร้อน
ที่วัด
วัดที่หนึ่งปีนี้วัดที่หนึ่งปีนี้นะฮะ
พัฒ สันติสุขพัฒนานะครับบ้านสันติสุขนะครับนะหมู่เจ็ดนะครับแล้วก็บ้านสระแก้วหมู่สิบเอ็ด
เดี๋ยว จะเรียกให้เอาอันนี้นี่
ใช่ไหม
ใช่ครับเจ็ดสิบเอ็ด
นะเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
เซเว่น
กลางวันกลางคืน
เออ อ่าเป็นวัดแรกที่เราไปทำไปนะครับเซเว่นอีเลฟเว่น
เสือจะวางด้วยเลย วางด้วยแล้ววางขากล้องกันดี
ได้ได้
เจ็ดนะครับหมู่เจ็ดกับหมู่สิบเอ็ดนะครับนะถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับหมายเลขบัญชีนะครับ
ทีม ทีมงาน YouTube พร้อมนะคะค่ะ
สี่หนึ่งเก้า สามศูนย์เก้า เจ็ดแปดห้าสี่ นะครับเขียนใส่กระดาษใหญ่ๆค่ะเด็กคอนถมได้ครับได้ครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับแวบเห็นไหมครับ
นี่ทำไมมันขยับ
นี่ครับนี่
อืม
เห็นไหมครับวันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับ
มันเป็นอันนี้การวาง
แคปเลยนะครับใครที่จะร่วมบุญนะแคปเลยครับนี่หมายเลขบัญชีนะครับ สี่หนึ่งเก้า สามศูนย์เก้า เจ็ดแปดห้าสี่ ธนาคารกรุงไทยนะครับยอดอยู่ด้านขวามือนะครับยอดนี่นะครับนี่ยอดต้นกันวันนี้ครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับเป็นยอดแรกเดี๋ยวเราไปต่อยอดกันที่วัดอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่โฟกัสเลยไม่จับภาพเลยมันอยู่
เอาลงแล้วขึ้นใหม่เอาออกแล้วขึ้นใหม่อ่า
นี่ครับ แคปเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่แคปนะครับ ที่จะร่วมต่อยอดนะครับ สามารถ
คุณการจนานะคุณพี่หยวนทองสุขคุณลำพันธ์นะฮะคุณสวย
โอนเข้ามาได้นะครับ โอนเข้าทางวัด เลยนะครับ หรือจะต่อยอดผ่านยูทูบเบอร์ก็ได้นะครับนะ นะชื่นชอบช่องไหนนะครับ อยากให้ช่องไหนได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ก็โอนไปได้เลยนะครับ เกี่ยวกันไหม
อ่ะไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเนาะ
มันไม่ได้ขายของแล้วเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
อ๋อไม่ได้ขายของใช่ไหมโอ้ทำบุญเนาะ
ทำบุญทำบุญ
โอ้ย มันยังไงนี่
เดี๋ยวกลับมาจากทำบุญนี่แหละจะขายของ
เบอร์แล้วนี่
เออ
เอาละจูนจูนสมองก่อน โอ้
ลุงกินกาแฟหรือยัง
ขอบคุณคุณพัชนีนะครับผม
อืม
กาแฟก่อนกาแฟก่อน
นะขอบคุณนะครับคุณธัญรัตน์สวัสดีครับผมนะคุณอเล็กซ์นะฮะ
อืม อ่ะ
มันไม่ลื่นมันไม่ลื่นนะ
คุณมีสุขทุกวันนะครับผม นะขอบพระคุณทุกท่านนะฮะ
กลายเป็นได้ร่วมค่าคอมมิชชั่นอีก
สี่หนึ่งเก้า
ค่าคอมมิชชั่นก็มา
คุณลำเจียสวัสดีค่ะ
สามศูนย์เก้า
อืม อ่านะก็กำลังเตรียมความพร้อมนะเอฟ
เจ็ดแปดห้าสี่นะฮะ
ซี เนาะ
สี่หนึ่งเก้าสามศูนย์เก้าเจ็ดแปดห้าสี่นะฮะโอนร่วมบุญกันเข้าบัญชีทางวัดได้ตรงนะฮะ
คุณลำไยสวัสดีคุณถนอมศรีสวัสดีค่ะ
นะเดี๋ยวนะประมาณสัก
คุณป้ากุ๊กไก่สวัสดีค่ะ
เจ็ดโมงนิดๆนะฮะเราก็จะล้อหมุนนะครับไปที่วัดสันติสุขซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนะคุณ
คุณสุวัฒนาสวัสดีค่ะ
โอ้
ผู้ชม ประมาณหก
พี่มวยบ่
คุณจันดีสวัสดีค่ะ
หกเจ็ดกิโลประมาณนี้ละมั้ง
โอ้ยสิบกว่าเจ้าก็ได้
จริงเหรอเดี๋ยวเปิดแมปดูสิ
เจ้าบอกไปหกเจ็ดกิโล เหลือก็ได้ ไปเยอะระยะทางเขา
วัดสันติสุขพัฒนา อ่าไม่มีเน็ต โดนตัด
ไปดับแล้ว
ไม่จ่ายค่านี้เขาเหรอ เอาเพลงน้องนะมันโซนานาอากาลาหัวจอไม่ถึงไม่ต่อ
พัฒนา
ของพ่อฟื้นนี่ก็น่าจะ ล็อกแล้วมั้งล็อกเป้าแล้ว
ระยะทาง เก้าจุดสี่ กิโลนะฮะคุณผู้ชมนะเดินทาง
มา
สิบหก นาทีนะฮะ สิบหก นาทีนี่น่าจะเป็นเส้นทาง อ๋อทางนี้แหละถูกแล้ว เพราะแมปก็ให้ไปทางนี้นะฮะ จะไปได้ทั้งหมดสามทางนะฮะ แต่เราก็จะไปทางที่ใกล้ที่สุดนี่แหละนะครับมันอาจจะนะผ่านป่ายางแล้วก็มีถนนถนนถนนเป็นหลุมเป็นบ่อบ้างนิดๆหน่อยๆ สวัสดีทุกท่านครับผมนะฮะขอบคุณทุกกำลังใจเข้ามาแล้วก็ลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำคัญเลยก็ร่วมบุญกันเข้ามานะฮะ
เมื่อวานทำอะไรแบบนี้
ปักเลยไหมปักเลยไหม
กรุงไทยนะธนาคารกรุงไทยนะฮะ
ปักต้นกันเลยไหมครับ
สี่หนึ่งเก้าสามศูนย์เก้าเจ็ดแปด
โอ้ยจะแม่นอยากคุยเนาะนะสู
ห้าสี่นะครับ
คุยน้ำไผ่กับเบาๆจากคนเลย
เอาลุงจะให้ปักก็ปักสิจ้าก็ลุงขา
โอ้
เลยค่ะ
ไม่มีครับมีขาไม่มีอะไรเลย
ขา ลุงบอกให้ปักแล้วก็ปักค่ะ
นะ
เบาอยู่ผู้เดียวเลยไม่มี
เออเมื่อ
เออ
สาระเลยจุกรูจุกรูหน่อย
วานเมื่อคืนนี้นะเอาสั้นๆแล้วกันนะ
เสือเอ้ย
หาขากล้องไม่เห็นยังไม่ได้
เมื่อคืนนี้ตอนที่เราไปร่วมบุญนะ โดยตรง
โอ้ยยายเอ้ยจะมันเจ้าเถ่าเลยเนาะยายเอ้ย
เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น
ไม่ค่ะกล้องค่อยลืมเจ้าค่อยลืมสิเลย
เป็นวัน
เถ่าแล้วเถ่าเลย
ค่อยลืม
เป็นวัน
เนาะ โอ้ยว่าทั้งผู้เฒ่านี่เนาะผุนหาขากล้องกับไปหาน้ำถ้วยน้ำซ้ำมานี่
ภาคภาษาแต่บ้านเสือเขาเรียกว่า วันรวมบุญนะฮะ
ไม่ห้างเธอไม่ได้ปกเสียนุ่ม
วันรวมบุญคือยังไม่ถึงครับผม
ค่ะ นะ
ลุงช่างจะปักต้นกันแล้วค่ะพี่น้อง
ก็ บ้างแล้วก็ไม่ออกบ้างนะรวมถึงในโพสต์ชุมชนของ
ก็ คลิปจะลงยากหน่อยนิดนึง
ช่อง
อ่ะ
นะคะเพราะว่า
เสือพาไปเลยนะ
ช้า
เรามาปักต้นกันนะครับ
นะคะ เน็ตจะช้านิดนึงนะคะแต่ว่าก็
ก็ขออนุญาตนะ
ป้าจะบ้านของ
จะพยายามลงให้
ให้ดูแป๊บ
นี้
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะได้ชมกันก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะก็ได้ร่วมบุญนะต้น
ที่
เอา
กฐิน
เขามาแล้วเขาก็ไปมัน
แต่ว่า
เอ่อ
คืออะไร
บ้านสันติสุขเอาไม่ใช่บ้านสุขสวัสดิ์เหรอ
คอมเมนต์เป็นแบบนี้
บ้าน
นะ
เอาอีกแล้วไป
สันติสุข
เสือแจ้งเรื่องปิดคอมเมนต์นะฮะ
กับทีพีคอฟฟี่สักแก้วไป
ไม่บอกว่าเชิญเอ้า
Morning
ไป
Morning Morning
คืออะไรอ่ะ
โอเค
การที่พี่เสือปิดคอมเมนต์เพราะว่า
โอเค
Coffee Coffee
รับไม่ได้กับ
นะ
Coffee
คอมเมนต์ที่
โอเคไปนะตามนั้น
ด้อยค่าคนอื่น
ตอนนี้ลุงช่างก็กำลังปักต้นนะคะพี่มวยก็มาแล้วนะคะ
บุญที่ไหนก็ไปหมดนั่นแหละค่ะยกเว้นไม่ได้ไปเหนือกับ
ถ้อยคำ
ว้าว
อีสานปีนี้เพราะว่า
เออ beautiful
เอ่อได้ตามที่แอดมินแจ้ง
มีการมาบอกเราด้วยว่าเชิญ
คือไม่ไปทำไมไม่ไปเขาให้เจ้าไปอยู่นะ
ก็ช่องของฉัน
บอส
My YouTube Channel you know
<laughs> อย่า อย่าพยายามสักส่วน
อ้าว
แล้วมันของเราไม่รู้
ไปได้นะที่นั่งยังว่างอยู่นะ
ไม่ใช่สิทธิ์ของเรา
ที่นั่งรถตู้เขายังว่างโอ้ยนั่งสบายหลับไป
ติดภารกิจค่ะ
นี่นะคะเอฟ
ตลอดทาง
ซีนะ
ติดภารกิจค่
พี่หมวยก็มารวม
โอ้ยก็
ะ
บุญกับเรานะทุกคน
เอาไว้ก่อนวางไว้ก่อนภารกิจอ่ะ
นะมาเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้ก็จะไป
มันไม่ได้แล้ว
ร่วมทอดกฐินกับเราด้วยนะคะ พี่หมวยรัสกานะ
เนาะ
นะไป
อยากไป
นะคะ
ทำบุญ
อยู่นะคะเอาไว้ปีหน้านะคะให้
ทำบุญทำ
บี เอ็ม โต
ทำบุญทำกุศลร่วมกันอย่า
อีกหน่อยนึง เดี๋ยวขออนุญาตไปต่อยอดอากาศแถว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ยมันก็
ตามค่ะ
ไม่ควร
ขอต่อยอดอากาศตามเด้อ
อืม
ไปว่ายังไง
ก็เพิ่นต่อยอด
การที่เขาจะปิดคอมเมนต์หรือไม่ปิดก็เป็นสิทธิ์ของเขาถูกไหมฮะเขาได้ตัดสินใจดีแล้วว่า
เข้าไป โอ้ดีแท้
ก่อนงับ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 
ว่าบุญถินกินกาแฟยังครับ
ตำหนิคนอื่นนะ มันไม่ใช่เรื่องอะไรเพราะฉะนั้นก็
เดี๋ยวค่อยทำทุกวันนี้ยังไม่ว่าง
ถ้าพี่เสือย้ำเสมอแล้วนะ
แก้วแก้วนี้แก้วที่สาม
โอ้กล่องใหญ่มาเริ่มเลยนะก็เป็นกล่องผ้าห่มของพี่นางมานะคะ
เดี๋ยวค่อยทำงานต่างๆยังมากล้น
เดินทางมาถึงแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เปิดนะคะ
เดี๋ยวค่อยไปเป็นข้ออ้างของ
ชีวิตเป็นของเรา
นะก็ขอบคุณพี่นางมานะ
บางคน
แอ
ผ้าห่มนะคะ หน้าหนาวเนาะ
ดู
นะคะ
เราจะเจอลุงจะไม่ได้เก็บไว้ค่อยบอก
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ
ค่อยสิไปพิศวาสหนังเจ้า
สวัสดีค่ะ เอาแล้วยาชิ
เก็บไว้คอยอยู่ว่าเจ้าเก็บแล้วเราแล้ว
เอาแล้วเกิดอะไรพิศวาสอะไรกันเนี่ย
โอ้ย เจ้าตื่นมาเจ้าก็บอกขากล้องคอยอยู่สิเลยขากล้องอยู่เขาจะไปรู้กับเรื่องอะไรมันเขาไม่ได้เดินตามตูดเจ้าตลอดเวลา
อืม อ๋อขาขาอ๋อถามหาขากล้องฮะ
เจ้ายางมากอดคอยอยู่
โดนอีกแล้วอะไรนะ เสือชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ยาชิ
เจ้ายางมากอดคอยมาเถอะเจ้าเก็บไว้อยู่
ฮะ ชื่อชื่อ
ไอ้เขายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ชื่อที่เราพวงสุดา พวงสุดา โดนอีกแล้วพวงสุดา
หลงตัวเองจริงๆเลยยายคนนี้
ไม่นึกว่าลุงเก็บไว้น่ะนะ
อืม
แหมเห็น
พวง
จ๊ะจ๋าด้วยหน่อยนี่หลงตัวเองเลยนะ
พวงสุดา
ก็ไม่ต้อง
เออเออเอา
แล้วเก้าแล้วเราเก็บไว้แล้วเราละเสืองไว้เรามีเขาบอก
ไปเห็นหน้าไม่ต้องไปฟังเสียงนะ
ค่อยยังไม่ได้เคยถามเลยถ้าเออถ้าค่อยถามว่าเออเจ้าขา
เออ
เออเออ
กล้องเจ้าขากล้องไปไหนเอาว่าไปอย่างแหมแล้วส่งซิกให้ก็ว่าไปอย่าง
ต้องติดดอกไม้หรือเปล่า
ก็ยังไม่ได้พูดเกี่ยวกับขากล้องยังมาแล้วก็ถามขากล้องเลย
อืม เอาแล้วหาขากล้องไม่เจอฮะอ่ะสำหรับ
ก็เลยถามว่าเจ้าเดินไปไหนบ้าง
คลิปนี้สวัสดีค่ะ